ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะผม ตอนนี้ช่องของเราได้มีแฟนเพจ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถมาสอบถามที่เพจนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะใส่ลิงก์แฟนเพจไว้ในใต้ล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ไปรับชมคลิปต่อกันได้เลยครับผม
สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการทำคลิปของผม ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนลงไฟล์เสียง gtasan นะครับผม การลงไฟล์เสียงอันนี้คือการเปลี่ยนเสียงในเกมนะครับ ซึ่งผมก็จะมาสอนทำนะครับผม ขั้นแรกนะครับคือเราต้องมีไฟล์ mod เสียงที่ว่าเราจะลงนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาเป็น mod เสียงเข็มขัดที่ว่าผมเคยแจกมาเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดให้ฟังก่อน นี่ครับ mod เสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปที่เราจะรู้นะครับ คือเราต้องรู้ไฟล์ ID ของเสียงนะครับ ซึ่งไฟล์ ID ของเสียงเราสามารถหาได้จาก Google นะครับผม ก็พิมพ์ตามผมไปเลยก็ได้นะผม พิมพ์ไปว่า ID sound gtasan นะครับ gtasan เนี่ย นี่นะครับ ก็จะมาเป็นอันนี้นะครับ เข้าไปอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะบอกไม่หมดนะครับใน Google นะครับ ก็แนะนำให้ลองไปหาเลื่อนหากันเอาเองนะครับผม ถ้าใครมันแปลเป็นภาษาไทยให้แปลกลับนะครับ อย่างนี้จะอ่าน ผมว่าจะอ่านง่ายกว่าเยอะนะครับ อย่างนี้ มันก็จะบอกเป็นไฟล์เสียงต่างๆครับ เช่นอันนี้นะครับผม ไฟล์เสียงที่ 1 กับ 2 จะเป็นไฟล์เสียงรถต่างๆครับ นี่มีรูป Eagle ZR 350 อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไฟล์เสียงและเข็มขัดที่ผมจะลงเนี่ย มันอยู่ที่ไฟล์ 132 นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นบอกว่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า <coughs> ค้นหาน่าจะไม่รู้ น่าจะระบุไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมไปนั่งไล่ฟังมาแล้ว มันอยู่ไฟล์นี้นะครับผม ก็พอเรารู้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์เสียงตัวเกมเรานะครับ ที่ว่าเราจะลง ขอเลื่อนหาแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ พอมาถึงไฟล์ใช่ไหมให้กดเข้าที่ไฟล์เลยครับ แล้วดูคำว่า audio ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกอันกลางครับ SFX นะครับผม เป็น Sound Effect นะครับผม ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากให้ไฟล์นี้เสียก็แนะนำให้คัดลอกออกมาทำข้างนอกครับ แต่ว่าผมจะทำข้างในตัวเกมเลยครับ ขั้นแรกให้เรากดค้างครับ แล้วเปลี่ยนชื่อหลังจุดนะครับ จาก OSW เป็นไฟล์ SIP นะครับ เป็น zip นะครับ พอเป็นไฟล์ zip แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคน กดดูก่อน นี่ครับมันจะเป็นไฟล์ตัวเลขไอตัวเลขที่ผมบอกว่าหาคือเป็นตัวเลขหลังนี้นะผมไฟล์แบงค์ ที่ว่ามันเป็นอันนี้นะครับนี่ ที่ว่าให้ทุกคนดูอยากเปลี่ยนอะไรก็มาดูแล้วก็มาเปลี่ยน อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไปไล่ฟังใหม่อีกทีหนึ่ง บางทีรถหลายคันมันอาจจะใช้เสียงเดียวกันด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าไฟล์ที่ผมจะลงเป็นไฟล์132เป็นไฟล์นี้นะครับ ซึ่งผมก็นั่งไล่ฟังแล้วมันเป็นเลขที่ น่าจะเลข 41นะถ้าผมจำไม่ผิด เป็นเลข 41ครับ เป็นเลข 41ก็ให้ทุกคนคัดลอกชื่อนี้มาได้เลย นะครับ แนะนำข้างหลังเนี่ยต้องเป็น MP3 ด้วยนะครับ เพื่อให้ลงไฟล์เสียงอาจจะไม่บั๊กนะครับถ้าลงแล้ว ก็ให้ทุกคนคัดลอกชื่อมาแล้วใช่ไหมครับ ก็มาเปลี่ยนชื่อกับไฟล์เสียงที่ว่าเราจะลง นะครับผมก็เป็นอันนี้ นี่ นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ ให้ทุกคนกลับไปที่ตัวเกมของตัวเองครับ แล้วก็ไปที่เสียงเหมือนเดิมเลย เข้าไปที่ไฟล์ที่ว่าเราเปลี่ยนเป็นซิปตอนแรกครับ นี่นะครับ แล้วก็มา อันนี้นะครับพอเรามาถึงหน้าที่ว่าอะไรเปลี่ยนเป็นของผมเป็นแบงค์132เนี่ยครับให้ทุกคนกดบวกครับ และให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์อันนี้ครับเนี่ยที่เป็นอันบนสุดนะครับ พอกดมาแล้วใช่ไหมครับให้เราไปเลือกไฟล์เสียงที่ว่าเราจะลงนะครับซึ่งก็คือไฟล์เสียงอันเมื่อกี้นะครับที่เป็นเสียงของไฟล์รัดเข็มขัด นี่ครับก็จะเป็นไฟล์นี้ให้ทุกคนกดติ๊กหนึ่งทีให้มันขึ้นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกระดับการบีบอัดครับ แล้วก็จะมีให้เลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ให้กดไปว่าไม่มีการบีบอัดนะครับ แล้วกดเพิ่มได้เลยครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้มันเพิ่ม ถ้าเพิ่มเสร็จแล้วลองไปฟังเสียงดูครับว่ามันเปลี่ยนตามไหม ให้คนลองไปฟังเสียงตามนะครับ นี่นะครับมันก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนต่อไปครับก็คือออกจากไฟล์นี้มาเลยครับ พอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับให้เราเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมครับ ชื่อไฟล์หลังจุด คือ OSW นะครับ OSW นี่นะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับให้เราเข้าที่แอป GTA IMG2 นะครับนี่อันนี้นะครับอันนี้ จากนั้นให้ทุกคนเลือก3จุดครับ นี่ครับ และทุกคนเลือกช้อยนี้ครับ SA Audio Fix นะครับ พอติ๊กมาแล้วใช่ไหมครับให้เราไปไฟล์ตัวเกมของเรานะครับ ซึ่งไฟล์ตัวเกมผมก็อยู่ในนี้นะครับ พอเรามาไฟล์ตัวเกมนะครับให้เราไปเลือกไฟล์เสียงของในตัวเกมเรานะครับ นี่นะครับไฟล์นี้และทุกคนติ๊กอันนี้ครับที่ว่าเราลงกันตอนแรก พอเราเลือกแล้วก็กด select ได้เลยครับ
จากนั้นมันก็อาจจะ
แต่ว่าจะมีโฆษณานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงเปลี่ยนเสียง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนเปลี่ยนไฟล์เสียงนะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างไปได้เลยครับ หรือผมสอนเร็วอะไรไปยังไงก็บอกกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ